สวัสดีครับ ที่จบลงไปเมื่อกี้นี้ก็คือการเป่าแคนเพลงเอียงแก้มคอยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นคาราโอเกะ จังหวะสามช่า แต่ผมลด speed ลงมาช้าๆ เพื่อให้น้องๆเป่าทันนะครับ เวอร์ชั่นเดิมๆเลยก็จะเป็นของผ่องศรีวรนุชตอนหลังมาก็มีคนเอามาร้องเยอะผ่องศรีวรนุชนี่ก็เป็นนักร้องดังสมัยไล่ๆกันกับสุรพลสมบัติเจริญนะครับตอนสอนโน้ตนี่ผมจะสอนตามเวอร์ชั่นของผ่องศรีวรนุชนะ <laughs> เพราะว่าโน้ตดนตรีมันจะง่ายกว่า เดี๋ยวจะเปิดเวอร์ชั่นของผ่องศรีวรนุชให้ฟังนิดหน่อย เปิดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ
รักกันยังไม่ทันถึงปี แล้วพี่ก็ลืมไปเลยคำสัญญาที่เคยเพื่อนเอ่ยว่าจะมาขอ คอยคอยคอยน้องใจลอยรอแล้วก็รอ จนเฝ้ารวงชูช่อ จนน้ำลงแห้งบ่อพ่อรูปหล่อยังรอให้คอย
ทีนี้เราก็มาดูโน้ตกันนะครับ เอาโน้ตดนตรีก่อน โน้ตดนตรีจะมีอยู่แค่2บรรทัด แล้วก็ใช้ดนตรีนี้ไปตลอดทั้งเพลงนะครับ ที่ผมเอามาสอนก็เพราะว่าเวอร์ชั่นของผ่องศรีนี่ โน้ตดนตรีมันจะง่าย สังเกตดูนะครับ4ห้องหลังของบรรทัดที่1กับ4ห้องหลังของบรรทัดที่2นี่มันเหมือนกันเอาดู4ห้องแรกของบรรทัดที่1ก่อน ห้องที่1มันว่างนะครับ เราก็เคาะไป1เคาะ ป๊อก ลาซอนลาโดเล ป๊อก ลาซอนลาโดเล ต่อไป4ห้องหลัง ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ต่อไป สี่ห้องแรกของบรรทัดที่สอง สังเกตดูนะครับ ฟามันจะอยู่ต้นห้อง มันจะฟาก่อนแล้วค่อยเคาะนะครับ ฟาเลฟาลาซอนลาโดเล อันนี้คือวิธีอ่านโน้ตนะครับ จังหวะเคาะมันจะตกตัวที่สี่ของห้องเสมอ ฟาเลฟาลาซอนลาโดเล ต่อไป สี่ห้องหลังของบรรทัดที่สองก็เหมือนกันกับสี่ห้องหลังของบรรทัดที่หนึ่ง ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ลาซอนลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ลาซอนลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล เอาสี่ห้องแรกก่อน ลาซอนลาโดเล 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 ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ต่อไปบรรทัดที่สอง ฟาเลฟาลาซอนลาโดเล ฟาเลฟาลาซอนลาโดเล ต่อไปสี่ห้องหลังของบรรทัดที่สอง ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ต่อไปมาดูเนื้อร้องท่อนที่หนึ่ง รักกันยังไม่ทันถึงปี ลาโดลาซอนฟาซอนลาโดลา รักกันยังไม่ทันถึงปี ลาโดลาซอนฟาซอนลาโดลา แล้วพี่ก็ลืมไปเลย ลาซีซอนลาซีโดเล แล้วพี่ก็ลืมไปเลย ลาซีซอนลาซีโดเล แล้วพี่นี่มันน่าจะเป็นเลซีนะครับ แต่ว่า เสียงเลนี่มันอยู่คอร์ดเดียวกันกับเสียงลากับเสียงฟานะครับ คอร์ด D minor เราจะเล่นเสียงลาแทนก็ได้เพื่อให้มันง่าย เพราะว่ามันจะต่อเนื่องมาจาก ถึงปีลาโดลา เราก็ใช้ตัวลาต่อไปอีกเป็นลาซีซอนลาซีโดเล มันจะง่ายกว่านะครับ รักกันยังไม่ทันถึงปี ลาโดลาซอนฟาซอนลาโดลา มันปิดเสียงลาอยู่แล้วถ้าเราเอาเสียงเลเราก็มาเปลี่ยนนิ้วใหม่ มันก็จะยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เอาเสียงลาไปเลยลาซีซอนลาซีโดเล มันก็เข้าเพราะว่ามันอยู่ในคอร์ด D minor เหมือนกันนะครับ ลาซีซอนลาซีโดเล แล้วพี่ก็ลืมไปเลย ลาซีซอนลาซีโดเล คำสัญญาที่เคย เลมิเลโดลาโด คำสัญญาที่เคย เลมิเลโดลาโด คำสัญญาที่เคย เลมิเลโดลาโด เอื้อนเอ่ยว่าจะมาขอ โดเลเลฟาซอนลา ที่ใช้ตัวโดตรงคำว่าเอื้อนเพราะว่าตรงคำว่าเคยมันมีโดอยู่แล้ว เราก็เอาโดต่อมาเลยไม่ต้องเปลี่ยนนิ้วนะครับ คำสัญญาที่เคย เลมิเลโดลาโด เอื้อนเอ่ยว่าจะมาขอ โดเรเรฟาซอนลา โดเรเรฟาซอนลา เอื้อนเอ่ยว่าจะมาขอ คอยคอยคอย เรมีซอนเร คอยคอยคอย เรมีซอนเร น้องใจลอยรอแล้วก็รอ เลโดลาลาโดลาซอน น้องใจลอยรอแล้วก็รอ เลโดลาลาโดลาซอน จนข้าวรวงชูช่อ ฟาซอนฟามีเร จนข้าวรวงชูช่อ ฟาซอนฟามีเร จนน้ำลงแห้งบ่อ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันกับจนข้าวรวงชูช่อนะครับ ดังนั้นมันก็ใช้โน้ตตัวเดียวกัน ฟาซอนฟามีเร จนน้ำลงแห้งบ่อ ฟาซอนฟามีเร พ่อรูปหล่อยังหลอกให้คอย เลโดลาซอนลาโดเร พ่อรูปหล่อยังหลอกให้คอย เลโดลาซอนลาโดเร ต่อไป คอยพี่กลับมาเคียง โดเลลาโดเล คอยพี่กลับมาเคียง โดเลลาโดเล น้องจึงได้เอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล น้องจึงได้เอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันนะครับ ใครเขากักตัวไว้ โดเลลาโดเร ใครเขากักตัวไว้ โดเลลาโดเล รู้ไหมน้องเอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล สองบรรทัดนี้ก็ใช้โน้ตตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปท่อนที่สอง สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา เลลาซอนฟาซอนลาโดลา สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา เลลาซอนฟาซอนลาโดลา น้องว่าจะไม่รอคอย ลาซีซอนลาซีโดเล น้องว่าจะไม่รอคอย ลาซีซอนลาซีโดเร คนหัวใจเลื่อนลอย เรมีเลโดลาโด คนหัวใจเลื่อนลอย เรมีเลโดลาโด คอยคอยดังคนโง่เขลา โดเลเลฟาซอนลา คอยคอยดังคนโง่เขลา โดเลเลฟาซอนลา ใครเอ๋ยใคร เรมีซอนเล ใคร เอ๋ยใคร เรมีซอนเล ขอเท่าไรตัวน้องจะเอา เลโดลาลาโดลาซอน ขอเท่าไรตัวน้องจะเอา เลโดลาลาโดลาซอน เพียงมีดโต้เก่าๆ ฟาซอนฟามีเล เพียงมีดโต้เก่าๆ ฟาซอนฟามีเล เงินร้อยเดียวก็เอา ฟาซอนฟามีเล เงินร้อยเดียวก็เอา ฟาซอนฟามีเล ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินล้านเดียวก็เอาแล้ว <laughs> ค่าสินสอดแพงนะครับ เงินร้อยเดียวก็เอา ฟาซอนฟามีเล ไม่เป็นเต่าให้พี่หลอกคอย เลโดลาซอนลาโดเล ไม่เป็นเต่าให้พี่หลอกคอย เลโดลาซอนลาโดเล คอยพี่กลับมาเคียง โดเลลาโดเล คอยพี่กลับมาเคียง โดเลลาโดเล น้องจึงได้เอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล น้องจึงได้เอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้นะครับ มาทิ้งให้เหงาใจ โดเลลาโดเล แล้วใครจะเอียงแก้มคอย ลาฟามีเลโดเล นี่ที่เอามาสอนเพราะว่าโน้ตมันง่ายดนตรีก็ใช้ตัวเดียวตลอดนะครับ ลาซอนลาโดเลฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเลฟา เลฟาลาซอนลาโดเล ฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อาการไม่ดีคอแหบวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับอีก3 วันก็จะไปตรวจใหญ่ประจำปี เพราะว่ากินยามาได้3 ปีแล้ว ทุกปีจะต้องตรวจใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับว่าสภาพตับไตไส้พุงเป็นยังไง ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงนะครับ <laughs> บางคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าผมป่วย ก็จะขอบอกให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ความดันสูงไขมันในเลือดสูงกระดูกคอเสื่อม ดีที่ไม่เป็นอัมพาตตอนแรกๆก็พูดตะกุกตะกักพูดช้าๆเพราะว่าสมองมันสั่งไม่ทันกล้ามเนื้อก็อ่อนแรงนะครับเพื่อนผมเป็นก่อนผมปีหนึ่ง ตอนนี้พูดยังไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามชมมีอะไรก็แนะนำมานะครับ ถ้าจะติว่าพูดตะกุกตะกัก พูดช้าๆ พูดไม่รู้เรื่อง ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้แก้ไขให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นอาการของโรค ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ